สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ก็อยู่กับวายวายค่ะ กับวายวายสาวสวยนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมากินหอยแมลงภู่กันค่ะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เปลือกเนาะ เปลือกเนาะใหญ่เนาะ แต่ตัวไม่รู้ว่าจะใหญ่เท่าไหร่นะคะ น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มตำเองค่ะ เห็นหรือเปล่า ในกล้องก็อาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ แล้วเรามาชิมกันเลยค่ะ นี่ตัวหอยนะคะ เราก็แกะค่ะ แล้วก็ต้องเอาขนเขาออกนะคะทุกคน เขาจะมีขนนะ หอยแมงภู่จะมีขนนะคะ แล้วเราก็จิ้มลงไปค่ะ ในน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะ ผักก็เป็นแตงค่ะ อร่อยค่ะ กับบรรยากาศเช้าๆนะคะ ตอนนี้นะ ก็เจ็ดโมงเช้านะคะทุกคน ที่เห็นใส่ชุดนอนไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งตื่นหรืออะไรนะคะ ยังไม่ได้นอนค่ะ ก็เข้ากะกลางคืนนะคะ ทำงานกะกลางคืนค่ะทุกคน ทำงานกะกลางคืนแล้วก็กลับมาก็อาบน้ำค่ะ เดี๋ยวทานเสร็จเราก็จะไปนอนนะคะ เพราะเราทำงานตอนกลางคืนค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ตัวหอย นี่ค่ะตัวหอย เหมือนจะต้ม อืม ไม่ใช่ต้มสิ เหมือนจะนึ่งนานไปหน่อยนะคะ น้องเขาก็เลยหด หรือเขาตัวเล็กอยู่แล้วก็ไม่รู้นะคะ <chuckles> กับบรรยากาศหน้าบ้านค่ะ ตอนเช้าๆนะ หน้าบ้านคุณน้านั่นเองค่ะ หัวก็ฟู เพราะเพิ่งสระผมนะคะ ไม่แพงนะคะทุกคน โลละสี่สิบบาทเนาะ หอยแมงภู่แถวบ้านนะคะ บ๊ายบายคิดว่าไม่แพงนะ แต่ก่อน สามสิบห้า นะ พอน้ำมันขึ้นเขาก็เลยเพิ่มเป็น สี่สิบบาทนะคะ แต่หอย หอยแครงไม่มีเลยนะคะ หอยแครงนี่แพงมากเลยค่ะ ก็อยู่หน้าบ้านนะคะ ก็จะได้ยินเสียงนก เสียงกา เสียงคนพูดนะคะ ทุกคน เนาะ ก็จะกินแบบเอร็ดอร่อยค่ะ แตงกวา ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ <chuckles> รถหาเสียงค่ะ มาแต่เช้าเลยนะคะทุกคน ทั้งวันละค่ะ รถหาเสียงนะคะ อร่อยค่ะ นี่ กินไปแบบเร็วมาก ดูสิคะ กินแซ่บๆตอนเช้าๆค่ะ ชอบค่ะ อาหารทะเลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกหอย พวกกุ้ง หรือว่าปลามงปลาหมึกอย่างเงี้ย วายวายชอบนะคะ ชอบรับประทานมากค่ะ แต่ว่า กุ้งหอยปูเนาะ ก็จะแพงนะคะทุกคน แพงนะ หอยแครงก็แพงค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีขายนะคะ ก็จะมีหอยแมลงภู่นี่แหละนะคะทุกคน ที่พอจะหากินง่ายกว่าหอยแครงนะ แถวบ้านเนาะ ไม่ได้ติดทะเลนะคะ อยู่ห่างทะเลอยู่ค่ะ นี่อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะคะทุกคน ก็อยู่ในภาคตะวันออกเนาะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับชลบุรีอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ใกล้ ก็ไม่ใกล้มากนะคะ แต่อยู่ภาคเดียวกันเนาะ ตัวใหญ่ๆ แต่แกะออกมานะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ โอ้ย เผ็ดค่ะ เผ็ด เผ็ด เบอร์สองค่ะ <chuckles> เบอร์สองนะคะทุกคน <chuckles> อย่าลืมไปเลือกค่ะ ไม่รู้นะ ได้ยินเสียงเขาประกาศนะคะ นายกอบต นายกอบตนะคะ ก็ใกล้จะถึงวันเลือกตั้งนะคะ น่าจะวันที่ ยี่สิบแปด หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยแหละ พฤศจิกายนนี่แหละนะคะ ตำบลท่าเกษม อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้วค่ะ ค่ะ เรามาสนใจหอยเราดีกว่าเนาะ มีสองเบอร์นะ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะคะทุกคน มีแค่สองคนนะคะ มาซอยบ้านหน้าบ้านวายๆนะ อันนี้ที่นั่งอยู่เป็นบ้านของคุณน้านะคะทุกคน ไม่ใช่บ้านวายๆนะคะ บ้านของคุณน้าค่ะ เฮ้ย เผ็ดค่ะ เผ็ดแซ่บเนาะ ค่ะ เมื่อกี้ก็พักกล้องไปนะคะ เบอร์สอง เบอร์สองมาหน้าบ้านแล้วมันดังแรงมากเลยค่ะ เบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์หนึ่ง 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 วายๆก็มีโอกาสเลือกนะคะทุกคน วายๆก็มีโอกาสเลือกค่ะ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนี่แหละ เราเป็นคนไทย เดี๋ยวขอกินก่อน เราเป็นคนไทย เรามีสิทธิ์เลือกนะคะ เราก็ต้องไปเลือกค่ะ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรานะคะ น่าจะทั้งประเทศไหมคะ นายกอบ นายกอบต.น่าจะทั้งประเทศนะคะทุกคน แล้วก็เลือกนายกอบต.แล้วก็ต้องเลือกอบต.ในหมู่บ้านด้วยนะคะ มาค่ะ กินหอยต่อดีกว่า มีขน มีขนทุกตัวเลยนะคะทุกคน เราต้องเอาขนเขาออกนะ หือ ทำไมในกล้องเหมือนสวย เหมือนสวยนะคะ เหมือนสวยแปลว่าอะไร ตัวนี้ อุ๊ย ตัวนี้ไม่มีขนค่ะทุกคน ตัวนี้คงจะเป็นสาวนะ ไม่มีขน หอยตัวนี้ไม่มีขน คงจะกำลังสาวๆค่ะ แล้วก็ขาวด้วย หอยตัวนี้ขาวนะคะ หอยตัวนี้ไม่ดำค่ะ ขาว เดี๋ยวให้ดูอีกที ขาวค่ะ แดดดูสิคะทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว แดด แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ไม่มีค่ะ แต่ไม่ขาวนะตัวนี้ ทำไมตัวนี้แกะยากจังเลยคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายแกะยากมากเลยค่ะทุกคน โอ้โฮ โอ้โฮ แน่นมาก แล้วขนแบบเยอะมากเลยค่ะ ขนแบบเยอะมากเลย ดูสิคะ เราก็ต้องดึงขนน้องออกนะคะ น้ำจิ้มเผ็ดแซ่บ เผ็ดแซ่บอะค่ะ น้ำจิ้ม เหมือนจะแดดเลยนะคะวันนี้ คงจะแดดร้อนมากเลย แล้วก็ท้องฟ้านะคะ ไม่มีเมฆเลยค่ะทุกคน หมดเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หมดแล้วนะ สวยหรือเปล่า ในกล้องสวยอะ ทำไมในกล้องสวย หน้าก็เนียนด้วย ตัวจริงหน้าไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ว่าไปนะคะ <chuckles> ตัวจริงก็สวยอย่างนี้แหละค่ะ หือ หรืออาจจะสวยกว่านี้ก็ได้นะคะ ขอยอตัวเองนิดนึงเนาะ ที่ห่มมานี้คือมันหนาวนะคะ แต่ตอนนี้แดดออกแล้ว เริ่มร้อนแล้วค่ะ แดดออกแล้ว เดี๋ยววายก็ฝากกดติดตามช่องวายวายสาวสวยด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปอะไรต่างๆมาลงในช่องนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย